หากรัฐบาลแบนบิตคอยน์จะเกิดอะไรขึ้น คลิปนี้มาฟังมุมมองของพวกเราสองคนครับ สวัสดีครับแชมป์ครับ
สวัสดีครับผมเคครับ
เราก็มาอยู่กันในช่วงนะครับคลิปเด็ดนะครับ ซึ่งจะมาเป็นประจำเนี่ยทุกวันอาทิตย์เลยนะครับ ก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ร้อนแรงนะครับ เกี่ยวกับโลกของ cryptocurrency และบิตคอยน์นะครับ ก็ตอนนี้เนาะเป็นไงพี่ประเด็นร้อนแรงไม่มีมีแต่ราคาที่ร้อนแรงนะพี่นะ
ราคาร้อนแรงมากเอ่อทะลุล้านห้าไปแล้วนะแล้วก็ดูท่าทางจะยืนอย่างค่อนข้างจะแข็งแรงนะ
นะครับ ครับคลิปนี้ต้องบอกนะครับว่าเราอัดก่อนนะครับ นี่เราอัดวันที่เท่าไหร่นะวันที่ สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ก็เราจะพูดถึงวันที่ สิบเจ็ด เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยววันอาทิตย์เราลงคลิปไปราคาจะเป็นยังไงนะครับก็อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนแล้วแล้วก็เตือนไว้นิดนึงครับว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นความเห็นของพวกเราสองคนนะครับ
ครับ
ก็อยากจะฝากไว้ก่อนนะว่าอย่าเพิ่งเอาความคิดเห็นของเราสองคนเนี่ยไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการซื้อขายนะครับเราแค่บอกเล่ามุมมองแล้วก็ความรู้เนาะสิ่งคอนเซ็ปต์ต่างๆที่เราหามา
ครับ ความเห็นส่วนตัวน่ะว่าเราเรามองว่าเอ่อเรื่องแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นในในสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงจะเป็นคริปโตตัวนั้นตัวนี้ก็ดีเนี่ยมันเป็นเอ่อมุมมองของพวกเรานะครับ
ใช่ ครับผมโอเคตอนนี้พี่ราคาร้อนแรงแล้วแต่ก็มีข่าวร้ายเข้ามาอีกนะครับในเรื่องของ
ครับ รัฐบาลจะแบนบิตคอย
อืม
นะครับแบนสักวันหนึ่งหรือว่ายังไงก็ก็ต้องแบนนะครับแล้วบิตคอยมันจะหายไปจากโลกนี้
อืมมันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมพี่อ่าจากที่ผมดูมานะ
ครับ
อ่าจริงๆเนี่ยรัฐบาลจีนหรือว่าอย่างตอนนี้ที่เป็นข่าวอยู่ก็อย่างอินเดียใช่ไหมพี่
อินเดียครับ
อินเดียว่ากำลังร่างกฎหมายที่กำลังจะแบนเนี่ยก็บอกว่าให้คนเนี่ยไปขายบิตคอยน์ทิ้งนู่นนี่นั่นนะครับรัฐบาลจีนแบนไปละ
ครับ
เป็นไงบ้างพี่รัฐบาลจีนแบน
รัฐบาลจีนก็พยายามจะแบนหลายอย่างมาตลอดนะเพราะว่า Facebook Google Instagram เนี่ยเขาก็แบน
อืม
ทีนี้เพื่อนพี่ partner ทางธุรกิจของพี่ก็ยังใช้ กันอยู่เราก็ยังคุยทาง Facebook อยู่เขาก็ไปใช้พวก วี พี เอ็น เขาก็หนีไปทางอื่นทีนี้ เอ่อเรื่องของ Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency เนี่ยเขาก็คงคงจะต้องแบนแหละเพราะว่าประเทศจีนเป็นการเป็นประเทศที่ตัดสินใจรวมศูนย์ทุกๆอย่างต้องออกมาจากรัฐบาลเป็น
อืม
centralized มากๆ
อืม
ทีนี้ Bitcoin เนี่ยมันเป็น decentralized คือมันมันมันไม่รวมศูนย์นะครับมันก็เหมือนกับรัฐบาลจีน
ครับ
จะขาดการควบคุม
อืม
ประชากรเข้าไปยิ่งด้านนโยบายการเงินหรืออะไรต่างๆเนี่ยทางรัฐบาลจีนเนี่ยเขาคุมค่อนข้างจะเข้ม
ครับ อืม
เขาก็คงต้องพยายามแบนแต่ถามว่าพยายามแบนกับแบนได้จริงหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืมก็อย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นการพยายามทำให้ควบคุมได้ไม่ให้กฎหมายที่เป็นคอหลักของประเทศเขามันเสียใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่ายกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างเรื่องการเงินเนาะที่มีควบคุมไปก็อย่างเคสของอาลีบาบาใช่ไหมพี่
อาลีบาบาแจ็คมา
อ่าก็นั้นก็โดนโดนไปหนักพอสมควรเรื่องของอะไรนะบริษัทแอน
นะครับ เอ่อแอนแอนเอ่อแอนไฟแนนเชียลใช่ไหมเออครับ
อืม อ่าใช่อ่าครับโอเคทีนี้เนี่ยถ้าตอนนี้เนี่ยนอกจากจีนมาแบนแล้วเนี่ยนะพี่
ครับ
ก็จะมีในเรื่องของรัฐบาลอินเดีย
อันนี้ข่าวเป็นข่าวปัจจุบันเลย
ที่บอกว่า จะร่างใช่ไหมพี่จะร่างยังไม่ได้สั่งแบนนะครับแต่จะร่างซึ่งยังไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยจะดำเนินการจริงหรือเปล่า
จะร่างจะร่าง อือฮึ
ใช่ไหมพี่
ครับ
อ่า ประเด็นที่คนห่วงกันที่สุดเลยสองประเทศนี้แบนไม่เป็นไรจีนเขาไม่ค่อยเกี่ยวกับใครอยู่แล้วเขาเป็นประเทศของเขา
อือฮึ อืม
อินเดียก็ยังไม่รู้ว่าจะแบนจริงหรือเปล่าแต่ที่คนพูดกันมากที่สุดเลยคืออเมริกา
ครับ อเมริกา ครับ
แบนแล้วถ้าสมมติกรณีที่เกิดการแบนแล้ว พี่มองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างกรณีของจีนอย่างเงี้ยอ่ะแบนในจีนใช่ไหม ทุกคนก็บอกไม่เป็นไรเงินที่เคยอยู่ในจีนก็ออกไปข้างนอกใช่ไหมพี่เขาก็แค่ไม่เอาเงินกลับเข้าประเทศแล้วเขาก็ใช้
ครับครับ ครับ
วี พี เอ็น ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนเหมือนเดิมผมก็เลยมองว่าอย่างเงี้ยมันคือเหมือนแบบเป็นการเสียประโยชน์เงินไหลออกนอกประเทศอะอย่างเคสของอเมริกาพี่มุมมองว่ายังไงครับ
ครับ พี่ว่าแชมป์มองถูกเลยคือเอ่อถามต้องถามก่อนว่าถ้าจะแบนเนี่ยแบนยังไง
อืม
คุณแบนโดยการปิด Exchange ทั้งหมดเหรอ คุณแบนโดยการที่ห้ามคนใช้อินเทอร์เน็ตในการ
อืม
ซื้อขายแลกเปลี่ยนบิตคอยน์เหรอ
ครับ
คุณห้ามได้หรือเปล่าคือการปิด
อืม
Exchange น่ะทำได้แต่ว่าคุณก็กำลังสร้างผลกระทบกับ ธุรกิจขนาดใหญ่นะทั่วโลก Market Cap มันคือหนึ่งประมาณเกือบเกือบหนึ่งล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์
ครับ
แล้วก็มีเงิน หมุนเข้าออก transaction เนี่ยมากมายในแต่ละวัน
ครับ
ใช่ไหมครับทีนี้ถ้าคุณแบนโดยการปิด Exchange กระทบคนพวกนั้นถ้าคุณแบนโดยการที่ห้ามคนไปขึ้นเงินที่ธนาคาร ในอเมริกา คนก็ขนทรัพย์สินไปขึ้นเงินหรือไปทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนที่ประเทศอื่นได้หรือไม่อะ
อืม
แล้วเวลาที่เขาไปแล้วก็ไม่กลับเข้ามาล่ะ ก็คือเงินไหลออกนอกประเทศนะเอ่อนั่นคือสิ่งที่ รัฐบาลอเมริกาต้องการหรือเปล่า
ครับ
นะครับพี่เลยมองว่าจะแบนอ่ะแบน คุณก็พยายามแบนได้แต่คุณแบนแล้วคุณจะแบนสำเร็จหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
คือคือในมุมมองของพี่เคคือมองคล้ายๆผมใช่ไหมครับว่าคือแบนแล้วเขาเสียผลประโยชน์แน่นอน
แน่นอน
เงินเงินมันจะไหลอ่ะคืออย่างสมมุตินะมุมมองที่เราคุยกันคือตอนนี้คือหลายๆประเทศที่พิจารณาอยู่แล้วยังไม่กล้าแบนเนี่ยเพราะว่าเวลาที่แบนเนี่ย เงินมันจะย้ายไปอีกจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งแน่นอนประเทศที่เขาต้องเปิดเสรีอยู่นะครับมันก็จะมีการย้ายซึ่งถามว่าบิตคอยที่มันอยู่บนอินเทอร์เน็ตอ่ะมันอยู่บนบล็อกบล็อกเชนอ่ะ
อืม อากาศอะ อะไรอืม
คือมันไม่สามารถควบคุมได้ครับมันไม่มีใครสามารถที่จะควบคุมได้แล้วก็มันจะมีอันนึงพี่ที่คนชอบพูดกัน
ครับ ครับ
ถ้าสมมติว่าตอนนี้เนี่ยการที่เงินไหลจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งเนี่ยมันทำได้แล้วถ้าเกิดรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยเขาร่วมมือกัน
อืม
ร่วมมือกันเลยแล้วบอกว่า เอ๊ะฉัน จะแบนพร้อมกันทั่วโลกเลยนะประชุมครั้งใหญ่เลยทุกประเทศแบนไม่เอาบิตคอยน์
อืม ไม่เอาบิตคอยน์ อืม
เกิดอะไรขึ้นพี่เว็บเป็นไปได้ไหม
พี่อยากจะถามคนเหล่านั้นที่บอกว่ารัฐบาลทั่วโลกยังไงก็ต้องแบนบิตคอยน์ร่วมกันแบนบิตคอยน์ ว่าคุณเคยเห็นรัฐบาลทั่วโลกเนี่ย ตัดสินใจตกลงร่วมกันไปในทางเดียวกันในเรื่องใหญ่ๆขนาดเนี้ยทุกประเทศเลยนะ ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
อืม
ขนาดเอ่อเอาเรื่องโลกร้อนน่ะ ใช่ไหมครับเอ่อ
อืม
climate change อากาศเปลี่ยนภูมิอากาศเปลี่ยน อยู่ดีคุณทรัมป์ขึ้นมาคุณทรัมป์ก็เอ่อถอนตัวถอนอเมริกาออกจากข้อตกลงนี้ซะ
ครับ
นะใช่ไหมครับ เรื่องใหญ่ๆอย่างเช่นว่าประเทศไหนจะผลิตนิวเคลียร์ไม่ผลิตนิวเคลียร์ ก็ยังตกลงกันไม่ได้
อืม
นะแล้ว มันมีการแข่งแย่งชิงดีแข่งขันกันเปลี่ยนกันเป็นขั้วๆ ทั้งในเรื่องของเอ่อการชิงดีชิงเด่นเรื่องของเศรษฐกิจก็ตาม เรื่องของการ วางกลยุทธ์การมีอำนาจในภูมิภาคต่างๆก็ตาม
ครับ
ถามว่าเขาจะเห็นร่วมกันตรงกันเลยเหรอว่าเฮ้ยไม่ไม่มีไม่ไม่เอาเราไม่อยากจะได้ประโยชน์ที่บิตคอยสร้างให้เศรษฐกิจเราเลย ทุกประเทศร่วมมือกัน
อืม อืม
ถ้าสมมุติมันเหลือสักประเทศหนึ่งเอาตีว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของของประเทศทั่วโลกแบนมีประเทศหนึ่ง
ของโลกแบน
ซึ่งสามารถต้านทาน แรงกดดันได้ บอกนั้นฉันไม่แบนงั้นเงินก็แห่ไปที่ประเทศนั้นนะกลายเป็นประเทศมหาอำนาจทางด้าน cryptocurrency ขึ้นมาเลยทีเดียวนะ ถูกไหมครับ
ใช่
แล้วยอมกันได้ไหมณปัจจุบันเนี่ย มันมีแบ่งกันกี่ขั้วเราก็รู้กันอยู่นะครับ อย่างจีนอเมริกาก็เขาก็แข่งกัน มีรัสเซียมีอิหร่านซาอุดิอาระเบียก็อยากจะขึ้นมานะครับ ประเทศทางเอเชียของเราบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็แข่งกันเติบโตทางธุรกิจ แข่งกันบ้างเป็นมิตรกันบ้าง
อืม
ตกลง ร่วมมือกันในเรื่องเดียวกัน เรื่องใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งมันเป็นผลประโยชน์ มหาศาลทั้งทางด้านการเงินและการการดำเนินธุรกิจ ระบบการเงินแบบใหม่นะครับซึ่งก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูง
อืม ครับ
ถ้าเรามองในหลาย ๆ แง่มุมนะ
อืม
ตกลงกันได้หรือเปล่า
อืมอย่างเอาจริงๆนะอย่างที่พี่เคพูดเมื่อกี้เลยผมว่ามันเป็นไปได้ยากมากเลยที่แบบ ทุกประเทศจะเห็นพร้อมต้องใจกันแล้วก็แบนบิตคอยอย่างกรณีของถ้าที่ทุกคนตามข่าวนะครับก็คืออย่างประเทศประเทศเวเนซุเอลานะพี่นะ
ครับ ครับ
เวเนซุเอลาเนี่ยเขาก็ยังเป็นต้องจำเป็นต้องใช้ตัวบิตคอยใช่ไหมพี่
คือประเทศที่ ค่าเงินล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง อย่างเช่นเวเนซุเอลานะครับ
อืม
ซิมบับเวที่แบบ
อืม
อยู่ดีก็คือเรามีแบงค์หนึ่งล้านล้าน เอ่อเงินสกุลของเขาอะแต่เป็นแบงค์หนึ่งล้านล้าน unit อะ
ครับ
คือเงินมันล้มเหลวอย่างถาวรบิตคอยมันไม่ใช่เพียงแค่อุปกรณ์ทางการเงินน่ะ มันคือ economy ของเขาอะเพราะเงินของเขามันเวลาจะไปกินข้าวไข่เจียวทีนึงคุณแบกเงินไปสองกระสอบอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งแล้วเวลาที่ เขาจะซื้อขายแลกเปลี่ยนถ้าสมมุติว่าเขาใช้เป็นทองคำแทน มันก็ลำบากนะเพราะว่าทองคำมันมีค่ามากใช่ไหมคุณจะแบกแบ่งไปเป็นแบบเป็นกระจึกกระจึกทีละนิดอย่างเงี้ย
ใช่ ไปกินไปกินก๋วยเตี๋ยวเอาตะไบไปอันนึงกึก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 
ผลเอาทองคำไปครึ่งกรัมนะอย่างเงี้ยแล้วยังมีอีกประเด็นอีกหนึ่งอีกนะคือประเทศที่โดนรัฐบาล อเมริกา sanction
ครับ
ไม่ให้ทำธุรกิจ ค้าขายแลกเปลี่ยนกับประเทศอื่นๆ เพื่อที่จะบีบทางด้านการทหารมั่งบีบทางด้านการเมือง politics อะไรต่างๆบ้าง
ครับ
ในเมื่อคุณ sanction วิธีที่รัฐบาล มหาอำนาจของโลก sanction ก็คือไม่ให้ ทำธุรกรรมทางการเงินผ่านระบบธนาคารปกติ
ครับ
เขาก็อาศัย Bitcoin หรือ cryptocurrency เนี่ยแหละ แชมป์และพี่
อืม
ก็เป็นแบงก์ของตัวเอง
ครับ
นะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปพึ่งแบงก์ไหน เเราก็สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนทำการโอนโดยผ่าน
อืม
สกุลเงิน Bitcoin เนี่ยที่เป็นตัวกลางได้
ครับ
นะครับ มันก็ทำให้สามารถเอาตัวรอดใช้ชีวิตอยู่ได้จากการโดน sanction จากประเทศต่างๆได้ ประเทศพวกนี้เขาไม่ยอมหรอกที่ที่จะแบนบิตคอยน์ไปพร้อมกับคุณน่ะ
อืม ทีนี้ น่าจะเข้าใจถึงประเด็นแล้วนะครับว่าแบนทำไมเกิดอะไรขึ้น ถ้าแบนแล้วเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เหตุผลที่ไม่ควรแบนเป็นไง ผมสรุปอีกรอบสั้นๆนะพี่ก่อนที่เราจะมาพูดถึงมุมมองเพิ่มเติมกัน
ครับ ครับ
ในส่วนของการแบนเนี่ยอย่างเช่นประเทศจีนเนี่ยเขาต้องแบนอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์เนาะก็เขาต้องการที่ให้อำนาจของเขาเนี่ยมันอยู่ศูนย์กลาง
ครับ
ดังนั้นอะไรที่เขาควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่บิตคอยน์นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตัว Facebook ตัวอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นการเงินที่แบบ
อืม ข้อมูล
แปลกใหม่
ครับ
Big Data ต่างๆ เขาต้องคุมไว้ให้มากที่สุด ในส่วนของอินเดียเนี่ยต้องบอกจริงๆว่ายังไม่ชัด
ยังไม่ชัดว่าทำอะไรอืม
ยังไม่ชัดนะครับ ยังไม่ชัด ส่วนของอเมริกาเนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้จะแบน อย่างมากก็แค่ควบคุมมากขึ้น ถูกไหมพี่
พี่พี่มองว่าอเมริกาเนี่ยเขาเขาน่าจะมีความขัดแย้งในมุมมองเรื่องเรื่องของการที่จะแบนหรือไม่แบน บิตคอยน์เพราะมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งรักทั้งเกลียดนะครับ
อืม อืม
ในเรื่องที่เกลียดก็เพราะว่ามันทำให้เขาดำเนินนโยบายทางการเงินเนี่ยลำบาก
ครับ
เพราะว่าสมมติว่าแจกเงินลงไปที่ประชาชนอยากให้ประชาชนไปใช้จ่ายไปซื้ออาหารไป จ่ายค่าเช่าไป เติมน้ำมันนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
คนก็เอาไปลงทุนในบิตคอยน์กำไรเยอะกว่าเป็นต้น
<chuckles>
นะครับ
คนก็ประหยัดมากขึ้น
สอง คนก็ประหยัดกลายเป็นเป็น save คือคุณใช้นโยบายทางการเงินเนี่ยไปกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้เงินไหลเข้าบิตคอยน์
อืม ไหลเข้าทรัพย์สินไหลเข้าหุ้นไหลเข้าอะไรอย่างอื่นอืม
ไปไป save หมดนะครับเขาก็ต้องพยายามที่จะที่จะควบคุมตรงนี้
อืม
แต่ในส่วนหนึ่งเนี่ยจากสิ่งที่เราคุยกันเมื่อคลิปที่แล้วเนาะเรื่องที่
อืม
Tesla เนี่ยเขาเข้าไปซื้อ Bitcoin มันก็ทำให้มันมีภาพที่เห็นว่า หรือ Bitcoin เนี่ยจะมาช่วย ค้ำยันราคาของหุ้นของบริษัทขนาดยักษ์ใหญ่ ในโลก ทำให้มันไม่ไม่ร่วงลงมาเยอะเกินไป คือเพราะว่าราคาของหุ้นเนี่ยของตลาดหุ้นในอเมริกาเนี่ยมันขึ้นไปสูงมากแล้วทีนี้ อเมริกาเนี่ยจริงๆเขามีการรัฐบาลอเมริกามีการพึ่งรายได้จากภาษีของบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยสูง ทีนี้เมื่อเอ่อเขาอาจจะอยู่ในช่วงกำลังพิสูจน์และกำลังติดตามผลกันอยู่ พอ Tesla MicroStrategy เข้ามาเอ่อถือ Bitcoin จำนวนหนึ่ง มันทำให้เหมือนกับราคาหุ้นของเขาแข็งแรงอะ
อืม
แล้วถ้าบริษัทยักษ์ใหญ่อื่นๆตามมาถือ แล้วราคาหุ้นแข็งแรง ตลาดหุ้นของอเมริกาไม่พังทลายง่าย
คือคือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับต้องบอกว่าตามความเข้าใจของผมนะ
ๆอืม
ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ได้แบบไปไปไปยับไปเพิ่มมูลค่าทางตรงแบบนั้นแต่ว่าจริงๆคือจริงๆเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าในบริษัทพวกนี้เงินสดมันเยอะพี่
อืม อืม
เงินสดมันเยอะแล้วด้วยการที่มีมาตรการการพิมพ์ คิว อี อย่างเงี้ยออกมาเยอะพิมพ์เงินสดออกมาอย่างเงี้ยเยอะเนี่ยการที่เปลี่ยนเงินสดที่กำลังที่อาจจะเฟ้อได้หนักๆในอนาคตเนี่ยมาเป็นทรัพย์สินที่มัน
ครับ อืม
against การเฟ้อเงินของค่าเงินเนี่ย
เหมือน hedging อ่ะ
ใช่ มันคือการ hedging ครับ เขาคือการกระจายความเสี่ยง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยบริษัทเขาได้
ทางรัฐบาลอเมริกาหรือทางเอ่ออาจจะกลตเขาทางฝ่ายคลังเขาเนี่ยก็อาจจะกำลังศึกษาอยู่เหมือนกันว่าแล้วผลผลที่ออกมาจากการที่มีบิตคอยน์เข้ามาเป็นเรียกว่าสกุลเงินทางเลือกเนี่ยในระบบเนี่ย
ครับ
มันจะมีประโยชน์อะไรหรือไม่ ทีนี้ด้วยอย่างที่เราเคยคุยกันนะแชมป์ก็ก็ใช้คำนี้ที่พี่ว่าดีมากก็คือว่ากฎหมายมันตามไม่ทัน
อืม ใช่ กฎหมายมันตามไม่ทัน
คือเขาไม่เข้าใจเขาเขาไม่รู้ว่าจะไปไปควบคุมจะไปมีส่วนร่วมอะไรยังไง ก็บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันมันไม่ดีนะแบนมันไปเลยดีกว่า
อืม
บางคนก็บอกแต่มันมีประโยชน์นะ มันยังอยู่ในช่วงที่หาจุดสมดุลอยู่
ใช่
แต่คิดว่าการที่จะทุบทิ้งเนี่ยเอ่อโดยการแบนมันสำหรับมุมมองของพี่เนี่ยมันน่าจะมีข้อเสียมากกว่า
ใช่
มันไม่เกิดประโยชน์อะเงินไหลออก
มันไม่เกิดประโยชน์ ใช่ เงินไหลออกแน่นอนครับ เขาประเทศที่เป็นคู่แข่งเขาอาจจะบอกว่าตอนถ้าอเมริกาบอกนะ บอกว่าจะทุบ ประเทศที่เป็นคู่แข่งเขาบอกว่ามาสิประเทศชั้นอ้าแขน
มาเลย รวยเลย
ประเทศพวกนั้นนะเขาได้รับผลประโยชน์เต็มๆนะครับ แล้วคุณคิดว่าอเมริกาจะจะแบนไหม
เอายกตัวอย่างเรื่องง่ายๆเรื่องภาษีจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่หาได้เยอะแยะในในอินเทอร์เน็ตนะครับว่านักลงทุนดังๆหลายๆคนเนี่ยเขาเลือกที่จะย้ายถิ่นฐานจากอเมริกาเนี่ยไปประเทศข้างเคียงอย่างเช่นเปอร์โตริโก
อืม อืม
เพราะเปอร์โตริโกเนี่ยถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดคือคือไม่ไม่เสียภาษีอะหรือหรือเสียภาษีก็คือจะต่ำมากคือคุณเพียงแค่ลดมาตรฐานการเป็นอยู่ของคุณลงไปหน่อยแต่ว่าคุณสามารถไปเอากำไรของคุณเนี่ยได้เต็มไม่เต็มหน่วยไม่ต้องเสียภาษี
ครับ ครับ
ขนาดแค่เรื่องภาษีเนี่ยเงินยังไหลออกเลยแล้วถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเอ่อการซื้อขายแลกเปลี่ยนเอ่อ สกุลเงินดิจิทัล มันก็มีช่องทางให้ไหลออกเยอะนะ ซึ่งคุ้มหรือเปล่าก็ต้องให้เขาพิจารณากันดู
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมุมมองของเราสองคนเนาะที่เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยจะแบนบิตคอยน์ไหมมันแบนแล้วมันได้ประโยชน์อะไรหรือมันจะเสียผลประโยชน์อะไรเนี่ยเราขอฝากให้ทุกคนไปทำการบ้านต่อเนาะแล้วเกิดว่าใครคิดยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์คุยกับเราได้นะครับก็ ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ว่าในส่วนของมุมมองของเราสองคนเนี่ยมองได้ว่าแบบมันมันค่อนข้างจะเสียประโยชน์อะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากในการที่จะจะแบนบิตคอยน์มันไม่ได้มีความจำเป็นต้องแบนนะครับ
อืม ครับ
ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ